สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงความเคลื่อนไหวของกีฬาวอลเลย์บอลของเกาหลีใต้กันนะครับอย่างที่ทุกคนทราบดีนะครับหลังจากจบ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสอง นะครับเกาหลีใต้ก็ทำสถิติใหม่โดยที่แพ้รวดนะครับแล้วก็จบอันดับที่ สิบหก ซึ่งก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานานะครับสำหรับชาวเกาหลีใต้ในตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าประเด็นตรงนี้ก็มีความสำคัญกับทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลนะครับซึ่งทางสมาคมวอลเลย์บอลแห่งเกาหลีใต้นะครับก็มีการเรียกตัวนักกีฬาเพิ่มนะครับเดินหน้าเรียกตัวนักกีฬาเพิ่มแต่ก็ไม่มีรายชื่อของคิมแล้วก็รายชื่อของแฝดทั้งสองคนนะครับแล้วก็สื่อของเกาหลีใต้นะครับก็ได้รายงานว่าคิมให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการแข่งขัน วี เอ็น แอล ปีนี้นะครับให้ดูสาวไทยของเราเป็นตัวอย่างนะครับว่าสาวไทยของเราจะพัฒนาได้หรือว่าเกาหลีใต้จะพัฒนาได้ต้องให้ทำเหมือนทีมไทยที่กล้าที่จะเปลี่ยนนะครับแต่ถ้าพูดถึงความสามารถของแฝดแล้วนะครับก็ไม่สามารถที่จะต้านได้โดยล่าสุดนะครับทางลีดายองนะครับก็ได้มีการเปิดตัวที่ทางสโมสรราปิดบูคาเรสต์นะครับของโรมาเนียซึ่งเจ้าตัวก็จะไปเล่นให้กับทางลีกสโมสรนี้ในฤดูกาลนี้นะครับก็ต้องมาดูกันว่าฟอร์มการเล่นหรือว่าความสามารถของแฝดก็ยังคงประจักษ์ให้กับชาวโลกได้รู้นะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็ต้องยินดีด้วยสำหรับความก้าวหน้าแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับถึงแม้ว่าจะโดนแบนในประเทศของตัวเองนะครับแต่ก็ยังไม่ได้หยุดเส้นทางของการเป็นนักกีฬานะครับเราก็คงจะให้กำลังใจแล้วก็หวังว่าทางแฝดนะครับจะมีโอกาสกลับมาเล่นให้กับทีมเกาหลีใต้อีกครั้งหนึ่งนะครับหรือก็คงจะมีความสุขในเส้นทางของนักกีฬาในแบบฉบับนี้นะครับเราก็ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่ากฎของเกาหลีใต้เขาเข้มงวดในเรื่องแบบนี้จริงๆถึงแม้ว่าจะเป็นผู้เล่นที่มีศักยภาพสูงมีความสำคัญกับทีมชาติแต่หากพฤติกรรมหรือว่าความประพฤติไม่เหมาะสมแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่มีความสำคัญไม่ให้เกียรติผู้อื่นก็คงจะต้องถูกแบนไปแบบนี้นะครับสำหรับลีดายองเองนะครับก็ถือว่าเป็นหัวเสาที่มีคุณภาพสูงนะครับมีประสบการณ์ที่เคยเล่นให้กับทีมต่างๆในลีกของทางเกาหลีใต้เองนะครับรวมถึงลีกของกรีซนะครับที่เล่นไปก่อนหน้านี้นะครับก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่ทางสโมสรราปิดนะครับยินดีและก็อยากให้เข้ามาร่วมในสโมสรเป็นอย่างมากนะครับนี่ก็คือโอกาสและก็สิทธิที่ทางนักกีฬาเองควรได้รับนะครับถึงแม้ว่าในประเทศของตนจะไม่ยอมรับในพฤติกรรมก็ตามสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจนักกีฬาได้นะครับสวัสดีครับ